สวัสดีครับสวัสดียามบ่ายครับ คลิปนี้พา พามาชมเถ้าแก่ใหม่ป้ายแดงครับ นี่ เถ้าแก่ใหม่ป้ายแดงเลยนะครับ แกกำลังซื้อแมคโครมา อ่าเพิ่งซื้อมาเมื่อก่อนปีใหม่ไม่กี่วันครับ เดี๋ยวพาไปชมครับ วันนี้ รู้สึกว่าเอาช่างมาเช็คอะไรเนี่ย ช่างมาจากไหนว่าช่างนี้คุ้นๆเลย เดี๋ยวไปดูหน่อยดิ อ้าวช่าง เออ ฮิตาชิดิ อันนี้มันฮุนได อะไรนี่
โอ้ทำไปทั่วแล้ว
ฮะ ฮะ
ทำไปทั่วเลย
เป็นไหมนี่ เป็นไหมนี่
โอ้มั่วอย่างนั้นเนี่ย
โอ้ อะไรเนี่ย ใส่เสื้อเนี่ย เวลาต่อไปมาซ่อมฮุนไดต้องใส่ฮุนไดเด้อ <laughs> ซ่อมโกเบต้องโกเบ เจอยังสาเหตุ
มันไม่ไป
ฮะ
ล็อกวาล์ว
มันไม่ไปป่ะ
เรื่องวาล์ว
โอ้ ดับเครื่องก่อน
โอเคจับ
ฮุนไดครับ รถเกาหลี มันยังใช้มอเตอร์คันเร่งอยู่ไหม ใช้ไหม
ไม่รู้นะ
ใช้อยู่นะ
ใช่อยู่
เออ ยังบิดเร่งเลยอยู่
ฟิวไอตัว ล็อกวาล์วขาด
อ๋อ
โซลินอยด์มันพังหมด
ไม่รู้
จับเก็บ
นี่เท่าแกใหม่ป้ายแดงเลยดินี่ ซื้อรถมาใหญ่เกิน
ตรงไหน
นี่ โอ้
มันไม่ค่อยเปิดมันเปิด
นี่
บางเวลาเนาะขี้เมา
หมอเอาไอ้เครื่องจับชีพจรมาด้วย
ว่าเมื่อเรียนตัวน้องเวยังไม่เลยคุยจำแล้ว
อืม
เวอยู่เบอร์ตลอดนะ
ครบเสร็จเลยครับดูครับ
มาต้อยเตอร์ไม่ใช่จะได้ประตูอ่ะ
ตัวตัวนี้ปั๊มอะไรนี่ อ๋อ เค สาม วี นะ นี่อะไรนี่ โอ้ เอามาหาอุดอุดเลยเหรอ แน่นอนแน่นอน อาการนี้เป็นกับอะไรช่าง มีเศษเปะตันไหม
เป็นงึกงึกงัก
มันเป็น เอาไปเอามาเส้นไว้ เอามาเส้นนี่หายเลยนี่แหละ <laughs> ฮะ ซอซอ <laughs> เอ๊ะเฟะตีเฟะตี มันเศร้าสรูลชื่อกอ
เอียง
เจียงก็มันเฟะ เจียงเฟะ เฟะตึกโคพอเอ้ย มันอยู่ไหมเนี่ยเขาปิดอย่างเงี้ย
อยู่โอลิงโอลิงมันรั่วเฉย
เนาะ ใช่ไหม
ใช่ ปิด
อ๋อ
ไม่ให้มันรั่ว
โอ้ <coughs> อันนี้อาการคือว่าเอ่อเดี๋ยวจะเล่าอาการให้ฟังนะครับ เจ้าของถอดกรองตัวนี้ เปลี่ยนโอลิงนะครับ แล้วก็ ถอดไว้ ถอดไว้ข้ามคืนถอดออกแล้วน้ำมันไหลลงครุประมาณ ถังหนึ่ง พอใส่โอลิงใส่กรองนี้เข้าไป แล้วก็เปลี่ยนกรองนั้นด้วย ปรากฏว่ารถขยับไม่ได้ครับ <coughs> จากเดิมปกตินะครับ แต่พอมา ถอดกรองเปลี่ยนโอลิงตัวนี้ปุ๊บ รถขยับไม่ได้ ก็เลยให้ช่างมาดูครับ เรียกช่างนิวมาดู ช่วงนี้ช่างนิวน่าจะว่างพอดีครับเรียกปุ๊บมาปั๊บเลยด่วนจี <laughs> บอกอาการช่างแล้วบอก ต้องบอกอาการหมอก่อนดิ หมอจะได้รักษาถูก อืม ถ้าไม่บอกอาการก็หมอรักษาไม่ถูก <laughs> เหมือนคนนั่นแหละ
เอา solenoid คุม
หึ
เอา solenoid
เอ้ยแล้วไอ้ตัวนี้มันคืออะไรมัน เนี่ย
แค่คุมมัน
มันมันมันมีกองไหม
สมมติว่า สมมติว่า เรายกอยู่นะ
อ่า
แล้ว แล้วยังคาอยู่อย่างเงี้ย
อ่า
แล้วเราจะเอาบูมลงอ่ะ
ครับ
แล้วเครื่องพังอะไรพังอ่ะ เรากดมือโยกเลยมันก็จะเอาลมจากเนี้ยแหละ ไปกด หัวสปูล เพื่อให้บูมเราลง
อ๋อ
เป็นระบบ safety pilot
อ๋อระบบ safety pilot
ใช่ครับ
มีมีทุกคันเนาะ อย่างมากมากทีก็มีกลมๆใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
ต้องไล่
เดี๋ยว เนี่ยมันจะเป็นเส้นผมบางภูเขาแล้วเนี่ย ใช่ไหมช่างนิว ฮะ มันไม่ไป
ไม่ไปมือโยก
อ๋อ เครื่องอะไร เขาเขาบอกเครื่องไม่สูแม่นวะ แม่นไหม
ไม่รู้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาขึ้นไปดูเครื่องหน่อย
ติง ติงคือทำไม่สู
อึ๊บ
แต่ร้อยสี่สิบก็ปราไม่สูเลยเนี่ย
ฮะ
ร้อยสี่สิบก็ปราไม่สูเลยเนี่ย
บอ เนี่ยผมให้ดูเนี่ยเครื่องอะไรเนี่ย ฮุนได เป็น เครื่อง Direct Injection ครับ ตัวนี้ยังไม่เป็น Common Rail นะ อืม เสียงนิ่มมาก ตัวนี้ยังเป็น เอออ๋อ ตัวนี้ก็รุ่นใหม่แล้ว ใหม่แล้ว ไฮดรอลิกแยก แผงออยแยก <coughs> อ่าเนี่ยนี่นี่อันนี้น้ำมันไฮดรอลิก อยู่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ หม้อน้ำ ไม่ร้อนแล้ว เพราะว่ามันแยกซ้ายขวาครับ ไม่ได้มาใส่ ขวางข้างหน้า อันนี้ข้างหน้าเป็นอินเตอร์ โอ้โห อินเตอร์ใหญ่มากเลยดู รู้สึกว่าเหมือนจะมีกล้องหลังหรือเปล่านะ เนี่ย นี่นี่ตรงติดตั้งเนี่ย
กันเองกันเองไปลองล่างกัน
รถเกาหลีครับ
อ๋อผ้านั้นมันพอแต่ว่าได้ผ้ามาจากไหน
ใช้ดีรถเกาหลีนิ่มดี แต่แกซื้อมาใหญ่เกินไปนะเนี่ย เอามาตักดินขายนี่ บูมอาร์มนี่ไม่ต้องสืบเลยรถ พวกฮุนไดนี่ เหล็กเกาหลีนี่มันก็เหนียวเหมือนกันนะ เนี่ย มันไม่แพ้เหล็กญี่ปุ่นเลยนะครับ เพราะว่าดูมาหลายคันแล้ว <laughs> ไม่ค่อยมีแตกมีร้าวเลยดู ดูอะ โอ้ ตรงนี้เขาทำต่าง แตกต่างจากญี่ปุ่นอยู่นะ แต่พวกนี้ไม่ต่างกันนะพวกชุดนี้ แต่ตรงนี้ต่างอยู่นี่ รอยเชื่อมรอยอะไร ไม่มีแตกไม่มีร้าวเลย เนี่ยมาดูว่ารุ่นไหนครับ
เสียดูสายหน่อยเสีย
ฮะ
ดูสายให้หน่อย
สายไหน
นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้
รุ่นไหนวะ ฝั่งไหน
นี่ฝั่งนี้
ข้างบนเหรอ
ฝั่งซ้าย
ให้ให้ผมขึ้นไปดูข้างบนเหรอ
ไม่ไม่นี่
ดูตรงไหนอะ ตรงตรงไหน ไหน
นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้
อ๋อ
ไม่รู้
ไหน อันไหน
ใช่ไหม
อ่ะเห็นเห็นเห็น
สายเส้นไหน
เส้นนี้ เส้นนี้ นี่นี่
อ๋อ
ตัวนี้
อ่า
ฮะ
เดี๋ยวเราคลายสตาร์ทแล้วคลายเลย
เป็นไร
มันไม่มา
อะไรไปตันหรือเปล่า <coughs> ต้องไล่ครับต้องไล่ดีๆเลยช่างเขาจะไล่ ช่างนิว
มือหน่อย
ฮะ นี่ อยู่ๆมันมาเสียเลยบ่ อยู่ๆมันมาเสียเลยบ่ อู้แบตเตอรี่อันตรายนะนี่ ต้องหาอะไรยึดนะเนี่ย เนี่ย เนี่ยต้องหาอะไรมัดดีๆนะ เดินทำงานกระชอกกระชอกอันนี้มาชนนี่นี่เรียบร้อยเลยตูมแล้วนี่ อันตรายอันตรายนี่ ต้องบอกแกเลย อ๋อเขามีที่ล็อกไว้อยู่ดิ นี่ มุมนี่ แล้วก็มุมนี่นี่ นี่ แต่เบ็ดนี่มันเล็กไปนี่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  เขามีที่ล็อกไว้ <coughs> ต้องใส่เบ็ดใหญ่กว่านี้ครับ อ่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันก็เป็นกำลังใจให้ครับ สำหรับเท่าเกใหม่ป้ายแดงครับเก ไม่รู้จะปรึกษาใครแกก็เลยโทรหาผมผมก็เลย แนะนำช่างนิวให้มาดูให้ครับก็ อ่าช่วยๆกันนะครับเพราะว่าตอนที่ผมเล่นรถใหม่ๆผมก็ เคยลำบากแบบนี้นะครับยิ่งกว่านี้อีก เรา อ่ารู้จักช่าง เราก็บอก แบ่งปันกันไป นะครับช่วยๆกัน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ